เปิดภาพมาเมื่อนี้พี่น้องอยู่บ้านสาวใบบลอดเทิดมาเมื่อนี้บเหิตนี่สาวใบพี่น้องเห็นแต่ปลอดเทิดเนาะก่อนอื่นกะทักสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC. เอฟซีเบิร์ดทุกท่านพี่น้องเมื่อนี้เดินทางมาหาบลอดเทิดสาวใบาทางทีมงานเพื่อว่าจะให้บลอดเทิดนี้มุ่งหลัค้านำบาดาลพี่น้องเลย thôi nè các má hỏi lẽ phía nong nó má hỏi thằng ba thuật sao bay ba thuật thiết ừ. bị thằng sang... ba thuật ừ. trắng ừ. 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 hả tạm hung gì tạm rồi rồi sao bay đi đây thưa rồi จักไปทางไดบุห็นจ้อยนางใบนีไปแต่ตัว,ขวขเ, <c oughs> เขาของยัเบดไเขาทบน่เข่าละบ้อมอือน,นี้ไปแค่เด้อนี่พี่น้องเพียน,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 น่นที่ไปตำหงวมาสัตว์นี่นะเอาชิ้นเด้ใบออกนีต่อนอยอาไปแฮปอ้อนนุงเลยเนาะ จะกลับไปดินทางไหนเนาะไป่น้าบ่อนบ่อถืออันนั้นผุนบ่อยาวนะว่าป่าตอปาลีนะดีอว่ายังบริเห็ดยังบรอเล่ยอยู่ดูเงี้ยนะอะ chị nung nung mé gì nung đi ouais, cái đi, bảo thơ chị bảo nung bật bao thơ chị nung riêng mà uh, nha mình... chị nung có chín miếng, nó, chỉ hoa chỉ hoa cái út đảo nè đồn đó cho này là cả ma, con này, bà đi cho đi con con, khỏi sẽ cho mày tát mày mày n าวเติบบ่จ้าว่ะยืนอยู่ตรงข้าวเขาบ่อาชาว n าวก็ได้เพบ่ฮั่มบ่ได้เหี้มันทกบ่อาชาว nhầy ก็ได้ฮั่มบ่ได้เหี้มันทำน้ำหนักป่านนั่นเนาะแต่ไม่เดี๋ยวไปใช้เถิดบ่เห็นบ่บ่เห็นนะตอนนั้นคือว่ายังซองเสร็เนาะบ่เห็นตะโดนระเบ้าเถิดลุ้นเลยเดี๋ยวมือทำเดี๋ยูมือไม่ชีแปะเนาะมันแตรงก็ยังบ่เห็น ตะปูกระเพรนเดี่ยวมีคนหลักคนนี้ยบริอัาตู่เห็นเนาะตะปูว่าของแผ่ซื้อมาตอนนั้นคือสิละหลายอ,ยอัน,นออกน่างกัเนาะโบตะนางนี่<ม>แกะกันเนาะแกะอย่ามันอย่ามัน,นกระเนาะชองเส้นกันเส้นแป๊ดเนาะเอองเส้นเส้นแปด เสร็จเก้าเนาะเสรหนึ่งตัดยีราบ่แมนเสร็ละเก้าสิมหาพันพี่น้องเลยตอนนะไปตัดเสาแล้วก็ตัดไม้ไม่ช้ำเจ้าเฮ็ดต้นก็ได้นะเนาะมะมุงเนาะแปลว่าน่ะจะเป็นอยู่ว่าเฮ็ดเป็นอยู่บ่ก็ชื่อช่างสีมาหาสั่างสีนี่เอาัดพุทธเฮ็ดช่วยกันแล้วเดี๋เฮาเลี้ยงเฮาจะไปแท่เบ่เนาะเลี้ยงไปเนาะแมนเฮ็ดเฮ็ดจนมันกลมไปแล้ว นายเถิดเหตุผลว่าฝนหมฮัมเนะเาะจะให้เป็นมันดอกไวด้ดิข้างทาบ่เห็ดน,นะให้เถิดเป็นว่าเนานะโดยเนาะมันดอกไวเ้เป็นว่าเนานะมันถึงแดดบ่ตักแดดตักฝนเนาะแมนเนาะเห็ดมึงไว้ในเมื่อเขาได้เทนั่นแหละเนาะแล้วนี่ป้าจ้าของข่อยในนามันถึงดอกไวด้ดอกไว้ไประจุก็ได้แปดปีนึงเริ่มเลยโอ้แปดปีอัน <laughs> นี้เกิดเพราะในมุงเ่าะอี้เกิดพร้อมข่อยเลยได้ขนาด ข่อยบระเดมงขันข่อยมุงนี่อยันสิบปีบ้านนี้ก็ต้องข่อยยีมุงเออ้ธยังได้กินข้าวอีกยังหมดกินบม้ข้าวเปล่านะข้าวเที่ยงบพรท่านกินคือกันจ้ะบมดกินได้จากข้าวเทียงเนาะพคตรนัะแต่ข่อยกัท่านกินเนาะน้าโมท่านได้ขึ้นดอกตอนโมท่านแลี้ยจ้าหน่อยพายเทิดไปตัดไม้แล้นี่ไปนลำบ่เลยครับพายไปตัดไม้บ่งมาไว้จักตกหมัดเข่าบ่อหมดแล้ว <S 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 บอาไ<ต>ปจัดไม,ไม่ไม่นี่นะแบกโบราณโบราณนี่น้อยเถอะอโอ้มีว่าไม่ทำนี่เถอะเช้นะมีอยู่แลอเนาะตัดทางไหน,น,นบอกเถอะอทางจนคาบับอกนะผมหายบอไหงยดมาน่ยน่อยนี่นยอยู่้อมงมาาิติวน,น,นะเออทำานก็ได้นะเนาะ ไม่บปรตีวก็ได้แล้วยาวแน่ยือว่าเอาวแต่มันตีไม่บปรตีวอ่ะตีโปรตีฮักขึ้นโค้งไว้โลด่นหมือนนี่วัยหรีนี่ไม่ยังยืนลมพัดใบมันทวนหอนดูพี่น้องเบาดีอยากให้ขึ้นโค้งเลยมื่อนี้แล้วกับไฟเราเก่งเลยนะเด็กเก่าไม่คอยชิดไหล่ไม่ผมนีเนาะจักอยู่ใส่วาไม่ช่องเส้นนะชิดไหล่ท่ไมเพราะตองโตมาตัดครึ่งนี่พอดีเลยจ้ะแมน ให้ต้องแจ้งฝอน้องแพผดด่วนบานนี้ต้องได้ไปแบกลายก็ลบบานนี้นน<ำ>หาบาเห็นเสียแล้วหาบาเห็นพอจะแจ้งข่าวดีมันมีคนขโมยไหมไปไปจะเช่าว่ะคือบ่อรถที่ไปเนะาะเอาไปช่องถรถทะลุมันไปบ้านบ,อบ,อบอ่ออ้อนบ,บ่อเอาไปโมโหคือกัน เราบไปดอกวบานปาออดปาออดเราจะให้แล้วเนาะแมนถ้าว่าเราไปคนเดียวน่ะยังบันนี่ฮะกำลังงานกับเพื่เลยมันบ่เรามันดีแต่ปาออดเราอจะให้ใบดูนะแต่เราเอาแล้วเราอจะให้ใบแล้วบอกอย่างลรเราให้แล้ว đấy ปะออดแมนให้ให้แล้วเลยเท่านบุญมีชูเฮาแล้วเราอยากไปได้แมน ันาดมีที่ง่ายทุกไปเล่าจากไปเกดเกดดินนั่นอยู่เอาไว้ได้ยังไเธอเนี่ตะปูนใช่ไหมเอาไว้ตอกมุ่งสังกะสีของหน้ามาแล้วเห็นว่าหน้าบดานแล้วเนาะหมอหมวกงได้บุหรี่กับพหมอหมวกได้ชื่อไม่เล่นหมอหมวกได้ชื่อไม่เนาะนี่อย่างไรก็ออยู่จัางชื่อจะกึ่งโลนะเนาะหลายตะปูหมอกน่เดี๋ตวปุ่มหมอกได้เนรอ มว่างแม่นบุพเพราไปหนลายเจ้าถมุงข่างจากแพ้นนะสมมติว่ามันมีเงินเหลือจากแสนช่อแสนถูกป่ะเปานชเพรแะนพข่างซางกวบฮุกแพนเราฮกแผ่นแผนตัวไรปะนี่ถ้ามันเหลือแสนช่องแสนกับพอได้เกือบบุพเพได้ยะแม่นพอบุพเพกับประหยามบุพเพนะดีนี่ลายกาดีนี่ข่างเราสามแพนกับหกแผนเลยพอพอพอ ก็เพ <LO> ิ <hips> ่นสะชื่อเตียงพร้อมให้พายเห็นเด้๋ยวเขบุ้มบ่นนั่งเราอยากได้เตียงเนี้ยประมาณสามในด้วยวันใหญ่กว่านี้สะเอามาใบแถวไหนว้แถวนี้แล้วหน่เถอะเราปล่อยเธอเตียงคันบ่เอาอะไรข่อยเอาข่อยชื่อเพื่อนข่อยจักข่อยไปนั่งเอาอันนล้เอาอันเละจะกี่ไปช่างไผ่เห็ดเนาะยเถอเนาะเห็ดเอาด้อยว่าเตียงเนี่ยสามวันน้อยสามวันน้อยเ็ด เดี๋ยวแกมาช่งวะเนีกมันแล้วอืมเราเห็ดเรามาช่งเลยมันเยียมสบายพร้อมเราเห็ดเฉพาะเราบนนั้มาจะโดนเลยบนนั้นเราเราเราลัาเห็ดทีด่เดกเาเนะี่ยเราเห็ดอยู่ขันมีผู้จ้างขันมีผู้จ้างแล้วก็บ,บ๊อเฮ็ดเห็ดคายนะแล้วลให้เจ้าเอารถจกกักรมาแก้อื้อให้มาเธอไปหามแล้วข่อย <laughs> โอ้ยชิดายไม่ได้เลยเนาะแต่รู้ต้องแจ้งแจ้งไทยไม่หาย แจ้งความแจ้งผู้ใหญ่บ้านบ่แจ้งพ่อลองแผ่นบอพลังแผ่นเ่าที่เห็ุยังได้เห่อพองแผ่นได้ให้พ่อลองแผ่นไปซื้อมาแทนบ่เดี๋ยวเราเป็นคนซื้อมาดีครับเราหักสาผมกุ้มแมนเราต้องเงินได้ผู้ใดฮต้องบอกเราบ่บ่บ่มันมีโจรอยู่บ้านนีก็ได้ใครบ้านเนาะแบบนี้ต้องไปน้ำน้าบ้านต้องหู้ไหมไม่เพราะว่ามันมีจุดชิมังเนาะ นั่นเขาต้องพู <ation> <t ake iono> ้อยู่แล้วเราจับขึ้นไปเหล่าไม้พี่ครบเปลี่ยนสีใหม่มีทางเลือกทีเป็นคอมเมนต์ว่าให้เอาเส้นชายไปเทบ้านปลาอดเด้อรพี่เนาะอันนี้บริสิว้าวันนี้เด้อพี่น้องเนาะส่วนของไอ้เทิดนี่ก็ตั้งหักส่วนของบลาออมันเอารวมกันบ่ได้ได้คนละส่วนบอกเพราะว่าเขาเอามาหม้องไปเล่าเลยเราไว้ใช่ประโยชน์สมมติว่ามันเหลือกันเนาะ มันกนลายประโยชน์เล้สิเอาโยกย่ายไปเฮ็ดของหของพระน,นี้มันกลายยากๆเลยเป็น้องเน,ะนาะคุณลักผ้ใหญ่ก็น่าจะเป็นคนละทานกันโดยนะเนาะไอ้คำไัยแมนเอาถาว่าเป็นทานเดียวนี่ก็ยังมีปัญหาหนึ่งเนาะชิ่งใดที่ให้เพิ่นไปแล้วนะเพิ่นนีประโยชน์ต้องใส้เลยไอ้คือไอ้เธอนี่เราไว้ไช้นะนะขุดแล้วก็ยู่มาไว้เนาะแมนน่อยเถอะแล้วก็เอามาไว้เป็น เอามาไว้เดินกระพงอยเลยด้เนาะแม่นบางเื่อนั e ่นใดบางเท้อในอนาคตเเื่อมีผู Bren ้รักผู้ใหญ่่นบ no. ่งเห็นความดีความนั้นเถิดตนเฮตดเร็จเรือนชาล้านแป้นหลังไม้ให้กัมีเนาะแม่นบางเื่อได้หอดเทนันวาการเพื่อนตาสาก็ได้ด้ะฮะังหลายอยู่เนาะยืนให้่อยมือแก่บ่บ่แล้วพน่าให้บ่เธอได้บ่จะห้เจ้า เืออรกูอ่ะคือเพิ่นนั่นว่าไก่อยากปลาไหลปลาอ้อนนั่นเพิ่นอยากไปยังไงเพิ่นว่าได้แล้วเพิ่อนคอมเมนต์ได้เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นก็ไม่ได้ว่าสงสัยอยากไปเทบอลหน้าบาดานมันยังไม่ได้มีเลยเปื่อนนะขันหาบ่เทนี่เรื่องนั้นได้ในเมื่อว่าความสื่อซะปลาอ้อนนี่เรา นันว่าขึ้นสบายนี่แล้วจะเครียดแล้วชะใบนะเนาะเราจะขายบ่อแม่น้องไอ้เทื่อนน้อแล้วเฮาจิปตัดซอยเด้อบ่อฮาทาแบกจะเป็นบุตัดไอ้กําไพ่ทาแบกกันแล้วฮะแล้วเขาลองขึ้นโกงมึงแต่มึงได้ทำได้ทำได้แต่มีเงินเหลือมีเงินอย่างเขาเกิดชื่อชื่อเข่ามาให้เจ้าเนาะจะเก่งซอฟบอหรือว่าอย่างไรฮะน้าเจ้าก็ได้กินได้เฮิงเติบ กับเมียเนาะใครกว่ให้เมียจะไปขอตื่นมาแมน <laughs> มื้อนี้กับไปขอแล้วบ่จักไปขอแล้วปะต้องโเห็นเออตียงนี่ไปพังเบิ่งก่อนไปสิช่างขเขาเฮ็ดเฮ็ดเนาเฮ็ดแล้วเอาไม่ไม่ไปบ้านนะนะให้ไม่ไปบ้านไม่อย่งไรนะโอ,อ้ยคัเยเกเดยคือเตียงป้าเต๋าเฮานั่งเลยเนาะแต่ว่าเอาบรรจุโบราณมันสิได้ใหญ่กว่าแบบนี้แบบนี้นะเฮาเฮ็ดจำเริ่ดสลุกได้นี่เนาะ แมนไม่บางๆแมนไม่เศษไม่อย่างก็ได้เอเธอทีเเป็นโปรตีนโปรป็นร้องเหรอ่มรยไม่โปรไม่อปมีไม่เห็ดได้ก็จะกินข้าอยังดียวเธอะจำหุ่งจำหุงเลยก็เป็นกระเพาะขยเมื้าเผาชักยาบ้านีกินจำหุงเอเธอยังไปเน้กินนะมันแช่ไป่้องกินจำหุงเอเธือ เมื่อนี้ทำหงอยแล้วำหงแล้วแซบอยู่ำหงไปหาแล้วเมคำหน่อยเถอะยังไม่ไปเลย่ได้คำไปก็ค่อยนะแต่หาแม่คำมื่อได้มื่อใบูฮูจากทางไปถือไม่แส่ได้แบบอันนั้นต้นไบอต้นมวไงสันเอาแล้วแต้นมใหไงเนาะหลายบ่บ่เถอะ หามะขวัวเป็นไ,นได้ใช่ไบริกรโดนไรโดนคือ FC หลายๆคนบางทาง่านก็อาจีิบอกมักนั่งใบพี่น้องเนาะแต่ว่าเบาลรีสิวาวันนี้เดี๋ยวนี้นะ่ะนั่งใบแล้วก็เล่ากับช่มเล่าแล้วแี่นองเนาะเอาไปถือสาเล่าบไ็ได้เพราอได้หัวน้ำเล้านะพี่น้องพราได้หัวน้ำเล้าก็ว่าบางเือเล้าก็ดีบางเธอเลาก็บกดีมันก็นเร้วแต่คนคือกันชาคนบ้าเหมือนเลนเนาะแม่อย่าไปถือคนบ้าอย่าไปชาคนเมาเหมืนเรา บ่กง่า,ายางซะคนที่สติเต็มร้อยนี่บางเท่อน่ะเลียวย่ายกว่าเราหลายเนะอะแบบว่าคิดเหตุการณ์ใหญ่ใหญเหตุแบบนักเราบอร่แม่อันนี้นี่เราไม่อยังงละเปิดเผยเลยได้เลยนี่เราบ่ได้เป็นผิดเป็นภัยมากมายดเลยคือเราทับคู่เราก็ทับของตัวเองทับเบิดแล้วเราก็กยาหันเองระยาทับลเลยเนาะมันเบิดเลยเนาะแม่อกระลุแล้วก็เย็นลุกเขาจะไปถือสาเราผูดหลายบุหรี่ได้เลย มี่ไดแบบว่าเบิงแล้วก็พอได้หัวพ่อได้คลายเครียดกัเท่านั้นกับพอเนาะเบารลี่โดยสําหรับเบารลี่นี่ที่ให้ถือชาวใ้ในเบารลี่ถือได้ในเมื่อเบารลี่ห่้แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่ตอนไปตามล้วผวกแล้วเป็นนาไรที่เบารลี่เราปกติเนาะที่คอยให้แล้วแต่ละเท่อนะคอยอยางร้องให้แล้วเบิงว่าแล้วสิพังเวลาเขาผู่แล้วเราสิพังบะเราบ่พพังไาดิเขาก็เลยจ้าเขาเข้าใจแล้วไาดิว่าเราบ่พังมาแล้ว นี่จะว่าหักแพงเรา้ำ้ำเขานั้นได้แบบนี้ลองบึงรดทุกทีทางเลยได้น้อยเท่าเนาะฮักความจริงเลยก็ยู่เจ้ากระดาบานีหักแพงเราหักแพงเราขันเจ้าบมมีเราเจ้าก็บผมเป็นยู่ขันเราบมมีเจ้าก็บผเป็นยู่เนาะไอ้ทำภัยแมนคนเกิดมาเนี่ยก็ง่ายจช่มันต้องอยู่น้ำกันเพื่อนเบียก็ต้องแข่งกันใช่ไหมต้องคู่กัน แม่นบอกแม่นยังแสบเด้แล้วกับของแก้มหอมไหนอ่ะคุณพยมันต้องคู่กันนะนะแม่นนั่แล um ้วนั่นไหนเอ้ามันคู่กันได้คือผู้ผลิตโทรศัพท์นี่ผู้นึงผู้ผลิตชิมบัตผู้นึงแล้วมันมันเลยคู่กันแบบนี้นะไอ้เถิดก็ไปไปก็อยู่คนละบ้านละเมืองแต่ว่ามาคู่กันแล้วก็ให้ักแพงกันแบบนี้แม่ เพราะว่าฟ้าลิขิตไว้แล้วเม่นโชคชะตานำพาหายมาพ่อกันย้อนบุญทาลาวได้เนาะเฮามาพบพขอเนี่ยไปหักกันแฝงกันแล้วดีที่สุดแม่นเมนเขาหูจักว่านี่ยใส่ราเป็นเงี้ยนี่เราโปโกกตีเฮากอะอืมบปโกห่ายเราเนี่ยไปสั่งมาเทิร์ดให้กับเฮ้งหน่อยเถิดไอ้เทิร์ดแล้วก็บหูจักอะไรเด้เดี๋ยวนี้ว่า หายโดยไรก็บุพังเลยแล้วจะให้เลยเดี๋นี่แล้วจะใายแล้วไม่จะว่าให้กำลังใจแล้วเลยใบนะพี่น้องเนาะเดี๋ยคืนชาเราเราเป็นในนั่นจ้ะเราไม่ได้เป็นจะเกิดท so you ี oh, dear. Oh, dear. ่จริงเราเป็นคนแบ่งปั่นมูเลยมาเร็วมาเร็วโอ้ที่เธอเอาที่เธอหากินข้าวแล้วก็ต่งเตรียมเนาะโดยโดยไปไปมาเร็วมาบ่มาเร็วได้จะมาหูรุงจุงนั่งมา อได้ยังแนวมาให้ายชูบอเทอร์กินมือพี่น้องเลยจิตตามงูบอเทอร์จิตตามงูแล้บอเทอร์อีกแล้วพี่น้องมือนี่ฮะแสงงานหลบมืดแสงงาณติดก้อนเมฆมือนี่มืดฟ้ามืดฝนพี่น้องเลยฝนมาฟ้ามืดมือนี่ฮะสัญญาณบอทลาย โอ้อพี่น้องไอ้มาแล้วได้ผิช้างน่ะเต็มมืออ้อ๋อเจ้าคือได้แนวขัดจะเอื้อยอ๋อพี่น้องมาแล้วได้ผีวช้างดีนะพี่น้องเอ้ยลุงตูงนั่งโอ้ได้หน่อไม้ได้บริเวณธรรมดาได้ได้หน่อไม้มืนเนี่ยใครว่าเราบมดได้ใอยว่าเราได้ผีวช้างคือหลายแทสใอยว่าปอกมาเรียบร้อยได้แล้วนะ เราอย่างมันหกแถวนี้เราปอกเอาออกมาเลยมือนนี่ได้พี่น้องกลับมาแล้วเด้อใบกระดาษเราไ่ได้ไปไกลเรามีเพื่อนชาลานแป้นอยู่ก็ดีใจน้ำเราแล้วเหมือนนี่เนาะอ่าองดดูทีมงานเราตัวนี้ยังรายที่เข้าฟังดีน้อยกําไพแมนโดยโเอาคิดน่อยสุดยอดที่นี่นะบอยดีสิตโอเคเพียงแ่วนี้เนาะไปต่อไปเบอยดีสิตพาตัวนี้อซื้อนะ ไปไปตัดไม้หลังคาไม้อะไนั่นพี่น้องไม้คลมไม้นนังี้ยได้ดอกพี่น้องเนาะอันมาเห็ดหลังคามุ้งนะถ้าน้ำมุ้งไว้แล้วมันก็บ่ดอกโอเคพี่น้องสำหรับวันโอเคพี่น้อยคนมาแต่ขุดจิโร่จินายโบทางไหนเอานมาหลายคาู่หลายคนอะ่ะพี่น้องคุณจะเห็นเบาๆนี้ คนมาแต่หาคุดกิโลมาแต่หาไปสังเด้น่ะได้อยู่บ่อมานอยู่บ่อเได้อยู่เนาะคนตกกับริยู่ฝนตกกับริยู่ดุ ถามคนไปหากุฏิรอพี่น้องเอ้ยพุ่นะพายมาเต็มแฮงว่าบบได้ได้โบลายเสยนาเพิ่งกลับไปน้ำพุ่นะเนี่ยมานอยู่นั่นนี่เสนาอามาวุธก็ดีเฮ้ยพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้กับโบมี่ยังพี่น้องเอ้ยพอลงแผลไปเลยป,ป้าอดบอก โอ้งเผ็ดเป็นปลาออดพี่น้องเลยทางบ,าาบ่าวกั็ไปกระเป๋าลีมาหาบอเทิดมาอนีิบอ,อเทิดมีข่าวดีมาบอกอเถินแล้ววัดไม้หายเจอนี่ฮะต่อไปกะสิไปหาหน้าไม้บาดนี้ฮะแจ็คสีเห็นนึกบ่ออะไพี่น้องว่าจะมามุงบนบน้นำบดานนี่แหละพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้กับลายนาทีพอสมควรจงางใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC สุขุคนติดตามให้กำลังใจขึ้นเก่าขึ้นเดิมพ่อแม่พี่น้องเลยพี่พาดประการใดขอโทษด้วยรายพี่นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะฉละไปพอกันไหมในะคลิปต่อไปคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้อง